สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวจีนจัดงานศพให้ตัวเองหลังเพิ่งอกหักพอแล้วรักเก่าขอเริ่มชีวิตใหม่เมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหญิงสาวแซ่หวังวัย 25 ปีจากเฉิงตูมณฑลเสฉวนของจีนได้สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนหลังจากเธอเชิญเพื่อนๆมาร่วมกล่าวคำอำลาในงานศพของตนเองตามรายงานนางสาวหวังต้องพบเจอกับความผิดหวังตั้งแต่เด็กเธอถูกทิ้งไว้ที่บ้านเกิดและไม่ได้รับการดูแลจากครอบครัวเมื่อเติบโตขึ้นเธอถูกแฟนหนุ่มที่คบหากันมา3 ปีทิ้งไปด้วยเหตุผลทางครอบครัวและการต่อต้านจากแม่ของเขาทั้งๆที่พวกเธอได้พูดคุยเรื่องแต่งงานเมื่อ6 เดือนก่อนหลังจากเลิกรากับแฟนหนุ่มนางสาวหวังได้ไปร่วมงานแต่งอยู่หลายครั้งและเพื่อนๆมักจะถามเสมอว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของเธอเป็นเจ้าสาวเสียทีเพื่อเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนางสาวหวังจึงตัดสินใจจัดงานปาร์ตี้ในรูปแบบงานศพเพื่อเปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้มารวมตัวกันและเป็นการประกาศให้เพื่อนๆรับรู้ว่าเธอโสดและจะเริ่มต้นใหม่โดยที่ไม่มีเขานางสาวหวังใช้เวลา3 วันในการจัดเตรียมงานศพสำหรับตนเองงานถูกจัดขึ้นที่ร้านขายดอกไม้แห่งหนึ่งในเฉิงตูเธอนอนอยู่บนกระดานฟังเพื่อนๆพูดเกี่ยวกับตัวเธอมุมมองเกี่ยวกับความตายและปัญหาที่พวกเขาเผชิญในชีวิตหลังจากงานศพจบลงนางสาวหวังรู้สึกว่าเธอปล่อยวางสามารถทานอาหารได้อย่างอร่อยอร่อยไม่รู้สึกจมปลักและสามารถเดินหน้าใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่หลังจากวิดีโอถูกเผยแพร่มันได้สร้างความสับสนให้กับชาวเน็ตหลายคนบางก็มองว่าเป็นลางร้ายบางก็มองว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่ถ้ามันสามารถเยียวยาความเจ็บปวดและทำให้มีความสุขได้ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีไม่น้อยคนที่จัดงานศพของตนเองฟังดูเป็นลางร้ายพูดตามตรงมันทำให้ฉันกลัวนิดหน่อยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันคิดว่าเธอกล้าหาญจริงๆที่ใช้วิธีที่แหวกแนวในการบอกลาอดีตและเริ่มต้นชีวิตใหม่ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ